สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีมังกร ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันนะคะ คนที่เกิดราศีมังกรอิทธิพลของไพ่การเงินนะ เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองนะคะ ถือว่าตำแหน่งไพ่ที่ดีนะ อาจจะมีเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะ หรือการทำธุรกิจนะคะ ที่ส่งผลในด้านดี และอิทธิพลของไพ่คุณสุภาพสตรีเข้าหานะ หน้าที่จะมีเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนร่วมกัน หรือเกิดโอกาสนะ กับคนที่เกิดราศีมังกรด้วยนะคะ ยังเห็นอิทธิพลของไพ่นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของการนะลงทุนนะ เรื่องของการวางแผนเรื่องของการหมุนจ่ายเงินนะคะ เพื่อทำให้เกิดประโยชน์ก็ยังเข้ามาด้วยนะคะ โดยเฉพาะนะคะในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายเนี่ย ตำแหน่งนี้ยังเป็นตำแหน่งที่ดีนะ หน้าที่จะเข้ามาให้โอกาสนะคะ หรือเข้ามาทำให้คนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยมีเรื่องของการเรียนรู้ เรื่องของการพัฒนา เรื่องของการวางแผน และก็เรื่องของการจัดเก็บเงิน หรือการบริหารการลงทุนได้เป็นอย่างดี อันนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้อาจจะมีปัญหานะคะ ที่ต้องไปปรับกันบ้างนะคะ มองว่าไม่ใช่ตำแหน่งที่เสียหายนะ อาจจะเป็นตำแหน่งที่ห่วงใยคนที่เกิดราศีมังกรมากจนเกินไปนะคะ หรือว่าเข้ามานะคะ ดูแลเอาใจใส่เยอะนะทำให้คนที่เกิดราศีมังกรอาจจะรู้สึกอึดอัดบ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งนะที่ยังให้ความสุขนะคะ หรือยังทำให้เกิดประโยชน์กับคนที่เกิดราศีมังกรอยู่ สิ่งที่นะคะต้องไปดูแลก็คือเรื่องของสุขภาพของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะ อันนี้ต้องไปดูแลหรือใส่ใจกันให้มาก ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า ถือว่าตำแหน่งของตัวบ้านนี่ยังมีเรื่องของการเงินนะคะ ไหลเข้ามาในที่ตัวบ้านหรือตัวร้านอยู่ แต่ในเรื่องของการเก็บเงินหรือเก็บทรัพย์เนี่ยยังเก็บไม่เต็มที่นะ ยังมีค่าใช้จ่ายที่รั่วไหลออกไปอะนะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องไปตรวจสอบนะคะ ในตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้านนะคะ ว่าตำแหน่งไหนที่มีรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวให้ไปทำการแก้ไขนะคะ แต่ถ้าเดือนนี้คนที่เกิดราศีมังกรเอง มีเรื่องของการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซม หรือแม้แต่เรื่องของการโยกย้าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านหรือร้านค้านะคะ อันนี้มองว่าเป็นตำแหน่งที่ถูกโฉลกนะคะ และตำแหน่งนะคะของญาติพี่น้องนี่เป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ หน้าที่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะ หรือเข้ามาสนับสนุนคนที่เกิดราศีมังกร ในตำแหน่งของบริวารนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องเข้าไปนะ ทำความเข้าใจนะคะ หรือต้องเข้าไปควบคุมในเรื่องของการทำงานบ้าง ถือว่าตำแหน่งนี้อาจจะไม่ได้เสียหาย แต่บริวารอาจจะมามาหยุดๆนะนะคะ หรือมาทำงานนะคะ ไม่ตรงเวลาบ้าง หรือทำบ้างก็หยุดบ้างประมาณนี้นะคะ นี่ก็ต้องเข้าไปควบคุมเรื่องของการทำงาน ทำให้เกิดความเป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นนะคะ ในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่อาจจะต้องเข้าไปนะคะ ดูแลเอาใจใส่ อาจจะมีปัญหาสุขภา นะคะ แล้วก็อาจจะมีความคิดที่อยากจะเดินทางนะคะ หรือว่าอยากจะไปท่องเที่ยว คนที่เกิดราศีมังกรเองก็ต้องทำความเข้าใจด้วย เพราะลูกหลานอาจจะเป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อด้วย หรือกำลังโตนะคะ ต้องการเรียนรู้หรือหาประสบการณ์นะคะ ฉะนั้นอย่าไปบีบบังคับนะ ต้องปล่อยนะคะ ให้เขาได้รู้จักเรียนรู้หรือการใช้ชีวิตของตัวเองอย่างเต็มที่ด้วย บางคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เพียงแต่ลูกหลานดื้อนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยหลับไม่ค่อยนอนในช่วงเดือนนี้ ก็มองว่าเป็นตำแหน่งที่เรายังดูแลหรือเอาใจใส่ได้ แต่อย่าไปควบคุมต้องปล่อยให้เขาได้มีอิสระกับเรื่องของการตัดสินใจด้วยนะคะ และตำแหน่งของเพื่อนอันนี้ให้ระวังเรื่องของปัญหาความไม่เข้าใจกันนะ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องการเงินการทองนะ ฉะนั้นไม่ควรนะคะ ลงทุนกับเพื่อนหรือให้เพื่อนหยิบยืมเงินในช่วงนี้นะ มันจะมีปัญหาค่อนข้างมาก แต่ตำแหน่งของการช่วยเหลือก็ถือว่ายังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือคนที่เกิดราศีมังกรนะคะ เพียงแต่ว่าคนที่เกิดราศีมังกรเองอาจจะต้องลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองด้วย ก็คือต้องรู้จักควบคุมเรื่องของการเงินน่ะ ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงิน ไม่ควรไปค้ำประกันให้ใคร แล้วก็อย่าใจร้อนกับเรื่องของการใช้จ่าย นี่คือการช่วยเหลือตัวเองนะ จะทำให้ปัญหาไม่มาก ก็มองว่าคนที่เกิดราศีมังกรเป็นคนใจดีนะ เป็นคนที่ค่อนข้างอบอุ่น เป็นคนที่มีความหวังดีนะคะ กับบุคคลนะคะรอบข้างนะคะ แล้วก็ต้องการนะคะในเรื่องของมิตรภาพหรือความหวังดีกลับคืนมาเช่นเดียวกัน ไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่าอย่าไปกังวลใจหรืออย่าไปคิดมาก ปัญหาที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ เป็นเรื่องของปัญหาที่เราต้องใช้ความอดทนนะ มองว่า สาม เดือนนะคะ ปัญหาทุกอย่างนะคะ จะกลับมาลงตัว แล้วก็สิ่งที่เราต้องแลกนะคะ หรือว่าสิ่งที่อาจจะเหน็ดเหนื่อยในช่วงนี้มันคือเรื่องของความสุขในอนาคตนั่นแหละ ฉะนั้นไพ่เขาบอกว่าให้อดทน แล้วก็อย่าใจร้อนนะคะ การทำงานของคนที่เกิดราศีมังกรนะคะ ก็มองว่าเดือนนี้ยังมีอิทธิพลของไพ่การเปลี่ยนแปลงนะคะ คือไพ่แรงๆเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก้าดาบสิบดาบไพ่มรณะเนี่ย มันคือไพ่ปัญหา มันคือไพ่ของการปรับเปลี่ยน ไพ่ของการเปลี่ยนแปลง หรือแม้แต่เรื่องของการโยกย้าย อ่ะ บางคนอาจจะมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ แต่ว่าธุรกิจการงานเคลื่อนไหวนะคะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ส่งผลดีมากขึ้นนะคะ ไม่ได้เป็นเดือนที่การงานจะมีปัญหาอะไรมาก ก็คือสิ่งที่มันต้องปรับ สิ่งที่มันต้องเปลี่ยน หรือการโยกย้ายที่เข้ามา มันทำให้การทำงานเนี่ยสดใสมากขึ้นน่ะ สำหรับคนที่เกิดราศีมังกร คนที่กำลังฝึกฝนอบรมงานต้องอดทนนะคะ มองว่าจะมีข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วก็คนไหนนะคะที่ทำงานประจำนะคะ ก็ต้องอดทนเหมือนกันนะ เดือนนี้อาจจะมีปัญหาให้เราต้องระวัง ไม่ว่าจะเป็นปัญหากับเพื่อน ปัญหากับผู้ใหญ่หรือแม้แต่เรื่องของบริวาร ซึ่งเราก็ต้องแบบไปนะคะ ควบคุมนะคะ หรือต้องไปปรับความสัมพันธ์กับตำแหน่งนี้ด้วย แต่สถานการณ์นี้ถือว่าดีนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เข้ามาเนี่ยทำให้มีความสดใสมากขึ้น แล้วก็เกิดความสำเร็จนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่ต้องมองว่าขึ้นไพ่การเงินอยู่แล้ว เป็นคนหาเงินเก่ง เป็นคนหาเงินคล่อง แต่ว่าอิทธิพลของไพ่การเงินที่เข้ามาในช่วงนี้มันเป็นการหมุนจ่ายเงิน ฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยหามาได้เท่าไหร่ก็หมุนจ่ายเกือบหมดเลยนะ ฉันต้องควบคุมเรื่องของการเงินนิดนึงนะ เพราะไพ่การหมุนจ่ายขึ้นมาหลายใบเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เราเนี่ยนะคะต้องใช้เงินเก็บออกมาหมุนหรือมาลงทุนด้วยนะ ซึ่งอาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะที่ยังหมุนมากสำหรับคนที่เกิดราศีมังกรอยู่ แต่เป็นการจ่ายเงินที่เกิดประโยชน์ไง หรือเป็นการจ่ายเงินนะคะ เพื่อที่จะทำให้ส่งผลดีในอนาคตนะคะ ฉะนั้นมองว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกในเรื่องของการเงินน่ะ ถือว่าอาจจะหมุนจ่ายก็จริงอยู่ แต่เป็นการหมุนจ่ายที่ทำให้สภาพการเงินมันดีมากขึ้นนะ เหมือนกับเรื่องของงานนั่นแหละนะคะ แต่สิ่งที่จะเตือนกับเรื่องของการเงินก็คือในตำแหน่งของบ้านอยู่อาศัยอ่ะ สำนักงานร้านค้าอาจจะเป็นตำแหน่งที่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เกิดขึ้น ฉะนั้นต้องควบคุมนะ อย่าให้เรื่องของการเงินบานปลายนะคะ โดยเฉพาะคนที่กำลังจะต่อเติมซ่อมแซมนะคะ นี่ก็ให้ควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ รวมถึงความปลอดภัยในตำแหน่งของบ้านหรือร้านก็ต้องระวังนะ บางคนเนี่ยนะคะไม่ได้มีการต่อเติมซ่อมแซมอะไรเลย แต่เงินหาย ทรัพย์สินหายประมาณเนี้ย อันนี้ก็ต้องควบคุมนะคะ หรือว่าต้องรักษาความปลอดภัยด้วย แล้วก็ไม่ควรนะให้ใครหยิบยืมเงินนะ เพราะอิทธิพลของไพ่สองเหรียญเนี่ยไม่ควรให้ใครยืมเงินปากเปล่านะคะ หรือว่านะคะ ในเรื่องของการค้ำประกันต่างๆนะก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ ในเรื่องของการให้คนอื่นหยิบยืมเงินในช่วงนี้นะคะ นี่ก็ยังต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้บ้างนะคะ แต่ถ้าเดือนนี้นะคะมีเรื่องของการแบ่งเงินส่วนหนึ่งนะคะ ไปทำประกันบ้านประกันชีวิตนะคะ หรือว่ามีการบริหารหรือจัดเก็บเงินน่ะนะคะ เพื่อนะคะทำให้เกิดนะคะในเรื่องของผลที่ดีหรือผลประโยชน์ในอนาคต อันนี้มองว่าส่งผลดีนะ ก็คือเรื่องของการทำประกันนั่นแหละต่างๆ อันนี้มองว่าจะเป็นเรื่องของการเงินที่เกิดประโยชน์กับคนที่เกิดราศีมังกรนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของนะคะ เห็นไหมบริวารนะคะ ลูกหลานนะคะ ตำแหน่งของเพื่อน ตำแหน่งของผู้ใหญ่นะ ก็อาจจะเข้ามาสร้างปัญหาการเงิน เรื่องสุขภาพด้วย ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นอยากให้ควบคุมเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี้ต้องมองว่าสำหรับคนโสดนี้มีคนเข้ามาคุยในเรื่องของความรักนะ อาจจะพบรักนะคะ กับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะ หรือแม้แต่คนต่างศาสนานะคะ อาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เข้ามาให้คนโสดได้พัฒนานะคะ ถือว่าคนโสดมีโอกาสแต่นะคะต้องนะคะ เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ แล้วใจเย็นๆในเรื่องของการพัฒนากันไปด้วย จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มีโอกาสมากยิ่งขึ้นสำหรับคนโสดด้วย เป็นคู่ที่เหมือนกับมีความต่างกัน แต่เวลาคบหากันไปแล้วมันมีความลงตัวนะ ฉะนั้นในเรื่องของเวลาหรือการคบหากันเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคนโสดนะคะ ส่วนคนที่มีคู่เนี่ยหรือสามีภรรยาเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักมาก่อนแล้ว คู่ของคนรักอาจจะมีเสน่ห์นะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาติดพันในเรื่องของความสัมพันธ์บ้าง เดือนนี้ก็ต้องปรับกัน ก็ต้องทำความเข้าใจกัน มองว่าปัญหาที่เคยเกิดขึ้นนะคะ จะสามารถนะคะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ คือเป็นความรักที่มีปัญหากันด้วยเรื่องเงินน่ะนะเรื่องของผลประโยชน์นะคะนี่ให้ไปปรับกันด้วยนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจกันแต่ถามว่าจะปรับกันได้ไหมปรับกันได้นะยังมีเรื่องของความรู้สึกที่ยังรักกันหรือยังห่วงใยกันอยู่นะคะฉะนั้นคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยานะคะถ้ามีปัญหาความไม่เข้าใจกันก็ควรที่จะกลับไปพูดคุยกันนะจะทำให้เรื่องของความรักนะคะกลับมาเริ่มต้นใหม่แล้วก็มีความเข้าใจกันมากขึ้นส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายอิทธิพลของไพ่เสียหายค่อนข้างมากฉะนั้นคนที่เกิดราศีมังกรก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการเจ็บป่วยหรือแม้แต่เรื่องของการผ่าตัดนะเรื่องของปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนนะคะปัญหาด้านสายตาค่ะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปัญหาเรื่องของลำไส้นะคะแล้วก็นะคะการทำงานของไตนะคะถุงน้ำดีท่อน้ำดีกระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบนะคะรวมถึงนะคะบางคนที่เป็นปัญหาช่วงล่างนะคะมดลูกนะคุณสุภาพบุรุษก็อวัยวะสืบพันธุ์นะคะฉันต้องดูแลตัวเองดีๆบางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังเตรียมการผ่าตัดด้วยนะคะแต่ถือว่านะคะสุขภาพร่างกายเนี่ยนะคะถ้ามีเรื่องของการผ่าตัดเกิดขึ้นนะคะจะเป็นสุขภาพร่างกายที่กลับมาแข็งแรงมากขึ้นนะหรืออาจจะเป็นเดือนที่เราต้องเข้ารักษานะคะอย่างเต็มรูปแบบแหละนะคะหรือเข้าไปตรวจสุขภาพด้วยก็จะเจอคุณหมอเก่งๆนะคะเข้ามาให้การดูแลนะคะหรือเข้ามาให้การรักษานะคะทำให้สุขภาพร่างกายดีมากขึ้นและเดือนนี้คนไหนที่ตั้งครรภ์อยู่ก็ต้องระมัดระวังดูแลตัวเองส่วนคนไหนที่กำลังนะคะอยู่ในช่วงที่กำลังจะคลอดบุตรนะคะก็ต้องแบบเอาใจใส่ตัวเองให้มากหน่อยนะคะแล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดราศีมังกรนะที่ต้องไปเตือนสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่ใกล้ชิดสุขภาพร่างกายของลูกหลานหรือบริวารนะคะหรือว่าญาติพี่น้องนะคะหรือคู่ครองคนรักแหละหรือว่าเพื่อนสนิทนะอาจจะมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นนี้ก็ต้องไปเตือนหรือไปดูแลใส่ใจกันด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดราศีมังกรวันอาทิตย์ถือว่าเดือนนี้ค่อนข้างเด่นนะกับเรื่องของการทำงานการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายอาจจะเกิดขึ้นหรือแม้แต่เรื่องของการพูดคุยการเจรจาธุรกิจการงานหรือการเคลื่อนไหวต่างๆนะคะส่งผลในด้านดีเรื่องของการเงินรายได้การเงินมีสภาพคล่องนะคะรายได้หาค่อนข้างเก่งนะคะแล้วก็มีการเงินที่หมุนเวียนดีแหละแต่อยากให้ควบคุมเรื่องของการเงินนิดหน่อยเพราะว่าอาจจะเป็นเดือนที่เรายังมีค่าใช้จ่ายอยู่นะคะฉะนั้นก็ถือว่าการเงินเกิดสภาพคล่องละทำให้เกิดประโยชน์นะคะกับการลงทุนจะได้มีเรื่องของการเงินที่เพิ่มมากขึ้นส่วนในเรื่องของความรักนี้คนโสดนี้มีคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรักนะช่วงนี้แต่ยังมีปัญหาเรื่องระยะทางอยู่นะคะก็ถือว่าเป็นช่วงที่เราต้องแบบปรับความสัมพันธ์กันนะแต่ถือว่าก็มีโอกาสนะที่จะพูดคุยกันแต่ถ้าถามว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนไหมนะคะมันยังไม่ชัดเจนอ่ะมันยังเจออิทธิพลของไพ่ที่ยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้สำหรับคนโสดฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะปรับกันไปก่อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่ายังเป็นความรักที่ดีนะแต่อยากให้หาเวลาใกล้ชิดกันนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์นี้เด่นเรื่องการเงินเรื่องของการลงทุนนะคะหรือการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์เจออิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามาทับอยู่นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่บางคนเนี่ยมีการเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือแม้แต่เรื่องของการโยกย้ายนะคะ หรือว่าบางคนออกจากงานไปแต่งงาน หรือไปทำธุรกิจครอบครัวก็ได้นะ นี่มันคือการเปลี่ยนแปลงไงนะคะ ฉะนั้นถือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลในด้านดีนะคะ ฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันคือความทุกข์ความไม่สบายใจอย่าไปเครียดนะ ถือว่าการปรับเปลี่ยนที่เกิดขึ้นมันทำให้เกิดความลงตัวมากขึ้นแล้วก็ได้อยู่ใกล้กับคนในครอบครัวมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น อันนี้ต้องรัดเข็มขัดนิดนึง เพราะอิทธิพลของไพ่เสียหายนี่มักจะมีค่าใช้จ่ายก่อนนะคะ ฉะนั้นเรื่องของการเงินการทองเนี่ยนะคะ ก็ไม่ควรลงทุนมาก แล้วก็ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงิน หลีกเลี่ยงเรื่องของการค้ำประกันนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้านเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นด้วยนะคะ หรือบางคนก็กำลังที่จะแต่งงานแหละนะคะ หรือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการตั้งครรภ์หรือการคลอดบุตรก็ได้ ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ เราแบบ เต็มใจจะจ่ายอะนะคะ เป็นการเงินที่ จ่ายไปเพื่อซื้อความสุขอะนะคะ ให้กับคนในครอบครัวนี้มองว่าไม่เสียหายหรอก แต่สิ่งที่จะให้ระวังก็คืออย่างที่พูดไปเมื่อกี้ไม่ควรให้ใครยืมเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดมีโอกาสพบรักนะ อาจจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคนต่างถิ่นต่างชาติหรือคนต่างศาสนานะคะ เข้ามาพัวพันมีโอกาสจะเป็นรักที่พัฒนาได้นะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักนะคะ ที่อาจจะมีปัญหากัน แต่จะกลับมาปรับกันได้หรือกลับมาคืนดีกันนะคะทำให้เรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ในครอบครัวนี้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันจันทร์เนี่ยนะคะ ถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเป็นแพทย์เป็นพยาบาลขายประกันต่างๆนะคะ ทำงานเป็นงานข้าราชการด้วยนะคะ ทหารตำรวจนะคะ หรือว่าคนที่ขายแก๊สขายน้ำมันขายสารเคมี คนเป็นช่างเป็นวิศวะนะ รวมถึงนะคะ คนที่นะคะทำงานนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแบบ ทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์อ่ะ คนที่ทำงานเป็นล่าม คนที่ทำงานเป็นรปภ อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะ เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาชีพนะคะ แต่ถ้าคนไหนไม่ได้ทำก็คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนนั่นแหละนะคะ แต่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแล้วดีนะคะ เดือนนี้ก็ควรที่จะหาเวลานะคะ ไปทำบุญนะ หรือไปสะเดาะเคราะห์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคผ้าห่อศพโลงศพนะคะ จะทำให้นะคะในเรื่องของปัญหานะคะ ไม่มาก แล้วก็จะทำให้ในเรื่องของดวงชะตามีความสุขมากขึ้น อันนี้คือมีการปรับเปลี่ยน แต่เปลี่ยนแล้วมีความสุขมากขึ้นนะ กับการใช้ชีวิตด้วยนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นี้อยากให้รอบคอบนะคะ เรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็ปัญหาด้านการเงินนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนะ ถือว่าการทำงานนี้ยังส่งผลในด้านดีถึงจะเป็นธุรกิจการงานที่ยังดูนิ่งๆนะคะ แต่ถือว่านะคะยังเกิดโอกาสแล้วก็มีความมั่นคงอยู่ คนที่อายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปี อาจจะเป็นช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงาน หรือต้องหาประสบการณ์มากๆส่วนคนที่อายุเกิน ยี่สิบสี่ ปีนะ คนที่อายุน้อยกว่าจะเข้ามานะ ติดต่อธุรกิจการงานนะคะ หรือเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของธุรกิจการงานด้วย ว่าจะเป็นเรื่องของบริวาร เรื่องของลูกหลานนะ อาจจะนำข่าวดีในเรื่องของงานหรือธุรกิจมาให้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่มองว่ายังเป็นรายได้การเงินที่ยังมั่นคงแล้วก็เกิดประโยชน์อยู่นะคะ เพียงแต่ว่าอิทธิพลของไพ่การเงินเนี่ยต้องรู้จักจัดเก็บเงินให้เป็นระบบระเบียบด้วยนะคะ แล้วก็นะคะ ควรที่จะวางแผนในเรื่องของการลงทุนให้ดี ถ้ามีความคิดจะลงทุนนะคะ ให้ลงทุนในกรอบน้อยๆ อย่าลงทุนมากนะคะ คือเดือนนี้เหมาะในเรื่องของการเก็บเงินนะคะ ฉะนั้นถือว่ารายได้การเงินไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ยังมีอิทธิพลของไพ่ใหญ่ๆอยู่นะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายบ้างนะคะ ฉะนั้นถ้าเราวางแผนดีกับเรื่องของการใช้จ่าย หรือวางแผนในเรื่องของการจัดเก็บเงินนะคะ ก็มองว่าคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยยังส่งผลดีกับเรื่องของการเงินอยู่ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีโอกาสพบรักต่างวัย หรือพบรักอายุไล่เลี่ยกันนะ น่าจะเข้ามาพัวพันนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่อาจจะมีความหึงหวงกันนะ แต่ถือว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ส่งผลในด้านดีนะคะ คนที่เกิดวันอังคารนี้อาจจะเป็นเดือนที่เด่นกับเรื่องของการวางแผนด้านการเงินการลงทุน และก็เรื่องของบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะ หรือเป็นเดือนที่เราต้องปรับตัวนะให้เข้ากับคนที่อายุน้อยกว่าด้วย อันนี้จะส่งผลดีมากขึ้นคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ อิทธิพลของไพ่แรงๆนะก็เข้ามาทับอยู่ในวันเกิดของตัวเองเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะ หรือเป็นเดือนที่ต้องระวังนะคะ คือถ้าเดือนนี้มีการเปลี่ยนงานย้ายงานมีการยกย้ายนี่มองว่าถูกโฉลกนะคะ เพราะไพ่แรงๆมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการยกย้ายงานหรือย้ายบ้านย้ายร้านนะเพราะว่าเป็นอิทธิพลของไพ่การเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งเข้ามานะคะในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าคนไหนไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะคะ ก็ต้องระวังในเรื่องของการทำงานต้องอดทนนะคะ มองว่า สาม เดือนนะคะ ทุกอย่างจะลงตัวมากยิ่งขึ้น ช่วงนี้ก็อย่าใช้อารมณ์กับเรื่องของการทำงานละกัน แล้วก็ต้องรอบคอบเรื่องของเอกสารสัญญาทุกอย่างให้ดีด้วยนะคะ บางคนอาจจะเป็นช่วงที่ออกจากงานนะคะ เพื่อที่จะมาทำธุรกิจของตัวเอง อันนี้ก็คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนเหมือนกัน แต่อยากให้วางแผนให้ดีหน่อย เพราะไพ่การเงินนี่มันยังแบบต้องระวังในเรื่องของการลงทุนนิดหน่อยนะคะ แต่คนที่เกิดวันพุธนะคะ ถ้าทำธุรกิจการงานนะคะ ขายเหล็กโลหะอะไหล่โรงกลึง ขายอะไรนะคะ หรือว่าทำงานในอุตสาหกรรมเครื่องจักรใหญ่ๆนะคะ อุตสาหกรรมอาหารก็ได้นะ อันนี้ก็มองว่าถูกโฉลกนะคะ รวมถึงคนเป็นแพทย์เป็นพยาบาลนะคะ แล้วคนขายประกันผู้รับเหมาก่อสร้างด้วย คนที่ทำงานนะที่เกี่ยวข้องนะคะ กับเรื่องของนะคะ การติด แผงโซลาร์เซลล์ต่างๆ นี่มองว่าถูกโฉลกเหมือนกันนะนะอันนี้ถือว่าเป็นอาชีพที่ใช่นะ มองว่านะคะยังส่งผลในด้านดีอยู่นะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้นะคะ ก็อดทนค่ะ มองว่าปัญหาจะผ่านพ้นไปแน่นอน แต่ถ้าคนที่เกิดวันพุธมีความรู้สึกว่าจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายไหมมีนะคะ ถ้าเดือนนี้มีก็จะเกิดขึ้นเลย แต่ถ้าเดือนนี้ยังไม่ปรับเปลี่ยนโยกย้ายก็อีกสามเดือนนะคะ ก็จะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายเกิดขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินก็ไพ่เสียหายเนี่ยนะคะ ก็ต้องระวังค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องควบคุมเรื่องของการเงินนิดนึง มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงไหมก็มีบ้างนะคะ หรือว่าบางคนนี่ก็อาจจะเป็นเดือนที่มีภาษีสังคมค่อนข้างมากด้วย ทำให้เรื่องของการเงินรั่วไหลออกไปเยอะ เดือนนี้ก็ไม่ควรนะคะ ให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงเรื่องของการค้ำประกันด้วย รวมถึงบางคนก็อยู่ในช่วงที่กำลังต่อเติมบ้านซ่อมบ้านซ่อมร้านแหละนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้บ้างนะคะ ฉะนั้นขอให้ควบคุมเรื่องของการเงินให้มากหน่อยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ย คนโสดเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่ประกอบอาชีพที่พูดมาเมื่อกี้เข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ รวมถึงนะคะอาจจะเป็นคนที่เลิกลากันไปแล้วนะ แล้วกลับมารักกันใหม่หรือกลับมาคบกันใหม่นะคะ ก็มีโอกาสเหมือนกันนะ ฉะนั้นนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยถือว่าคนโสดมีโอกาสแต่ต้องใช้เวลาคบหากันสามเดือนนะคะ ถึงจะชัดเจน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะ เป็นความรักที่มีปัญหากันต้องไปปรับนะคะ ก็มีโอกาสที่จะปรับกันได้ หรือมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะ อันนี้ก็มองว่านะยังมีอิทธิพลของไพ่นะคะอาจเสียหายอยู่เรื่องสุขภาพร่างกายก็ต้องระวังด้วย ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ตกเคราะห์เหมือนกันนะคะ ก็ต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริจาคเลือดผ้าห่อศพโลงศพนะคะ หรือว่าอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆนะคะ ก็สามารถจะร่วมทำบุญได้แหละ เพื่อเป็นกุศลนะคะ ทำให้ดวงชะตานะผ่านพ้นน่ะในเรื่องของปัญหาหรือแคล้วคลาดไปได้ แต่สิ่งที่จำเป็นก็คือเรื่องของสติ อย่าประมาท แล้วก็ต้องหาเวลาไปตรวจสุขภาพ แล้วคนที่เกิดวันพุธถ้าเดือนนี้มีการคลอดบุตร อันนี้มองว่าถูกโฉลกเลยนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีเดือนนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ อิทธิพลของไพ่การทำงานนี่ค่อนข้างที่จะมีปัญหา อาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหากับผู้ใหญ่หรืองานค่อนข้างยุ่งนะ หรือทำงานไม่ทันเวลานะคะ ทำให้มีปัญหาความขัดแย้งหรือกระทบกระทั่งกันได้ง่าย ฉะนั้นการทำงานต่างๆยังต้องระวังนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่หมุนจ่ายเงินเยอะนะ อาจจะชักหน้าไม่ถึงหลัง หรือมีปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินด้านผลประโยชน์นะคะ ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินนะ ควรที่จะหลีกเลี่ยงในเรื่องของการค้ำประกันเช่นเดียวกัน ส่วนเรื่องของความรักนี้คนโสดมีคนเข้ามาคุยนะคะ แต่ยังไม่โดดเด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหาการมีความขัดแย้งกันก็ปัญหาด้านการเงินนี่แหละนะคะ หรือเรื่องของผลประโยชน์ที่ให้ไปปรับกันด้วย สุขภาพร่างกายก็อาการอักเสบภายในและเรื่องของการทรงตัวต่างๆนะคะ อันนี้ต้องระวังปัญหาโรคเครียดแหละ เครียดเรื่องเงินนะคะ อันนี้ก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะ ถือว่านะคะเป็นอิทธิพลของไพ่ที่ดี การทำงานถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือทุกเรื่อง ผู้ใหญ่นะคะจะเข้ามาอุปถัมภ์ดวงชะตาทำให้การทำงานนี้ยังราบรื่นสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์อยู่ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังดีมีสภาพคล่องนะคะ แล้วก็ยังมีผู้ใหญ่เข้ามาแก้ไขปัญหาให้ หรือเข้ามาอุปถัมภ์ดวงด้านการเงินนะ ส่วนเรื่องของความรักนี่ต้องมองว่าคนโสดโดดเด่นนะคะ มีโอกาสที่จะพบรักนะคะ จากคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคนต่างถิ่นต่างชาติด้วย หรือผู้ใหญ่อาจจะชักนำในเรื่องของความสัมพันธ์มาให้ เป็นรักที่ดีนะคะ เป็นรักที่อบอุ่นน่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่หวานชื่นนะคะคนที่เกิดในช่วงวันเสาร์นะคะ ถือว่าส่งผลนะคะที่ดีมากๆกับเรื่องของการทำงานด้วย เรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะ หรือเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ ในสิ่งใหม่ๆนี้จะเข้ามานะคะทำให้การทำงานเติบโตมากขึ้น ก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ คือบางคนนี่ถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยนะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีการโยกย้ายในช่วงนี้ แต่โยกย้ายอยู่ในระดับที่สูงมากขึ้นเนี่ยนะ รวมถึงปัญหาต่างๆก็ยังแก้ไขไปได้ด้วยนะคะทำให้เรื่องของการทำงานค่อนข้างสดใสสำหรับคนที่เกิดนะคะวันเสาร์การเงินนี่รายได้ยังดีนะคะ แล้วก็ปัญหาด้านการเงินยังแก้ไขไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของข่าวดีด้านการเงินเกิดขึ้น หรือการเงินที่คาดหวังไว้อะนะคะ อาจจะประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ แต่อาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันก่อน เพราะเป็นรักที่มีเหตุผลน่ะนะคะ ฉันอาจจะต้องแบบพัฒนากันไปเรื่อยๆนะ ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะสำหรับคนโสดนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะ เป็นความรักที่สดใส ถ้ามีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ก็จะกลับมาคืนดีกันนะคะ หรือมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกาย ถ้าคนที่เกิดวันเสาร์มีปัญหาสุขภาพเดือนนี้จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้นนะ หรือได้เจอคุณหมอเก่งๆเข้ามาดูแลนะคะ ทำให้สุขภาพร่างกายนี่กลับมาสดชื่น แล้วก็กลับมาสดใสมากๆด้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะฉะนั้นก็ถือว่าดวงชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในทิศทางที่มีความสุขมากขึ้น สดใสมากขึ้น แล้วก็ไปได้ไกลค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เกิดราศีมังกรถึงแม้ว่านะคะ จะมีอิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามานะคะ กวนใจบ้างแหละนะคะ แล้วก็มีอุปสรรคเข้ามานะคะทำให้เกิดความเหน็ดเหนื่อยบ้าง แต่ว่านะอิทธิพลของไพ่ของตัวเองนี่เป็นไพ่การเงิน เป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะ แล้วก็นะอิทธิพลของไพ่นะคะทิศทางที่เติบโตมากขึ้นก็เข้ามาด้วยนะคะฉะนั้นมองว่ายังไงดวงเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็อาจจะบอกว่าเนี่ยเรื่องของปัญหานะคะ ในเรื่องของการเงินแหละหรือการหมุนจ่ายอ่ะมันอาจจะเข้ามาสร้างปัญหาบ้าง โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนนะคะ แล้วก็เรื่องของการลงทุนด้านการเงินต่างๆเนี่ยก็อาจจะเตือนคนที่เกิดราศีมังกรก็ได้ว่าเนี่ยการเงินยังต้องระวังอยู่นะ และยังต้องควบคุมนะคะให้มากๆ แล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายมันก็ยังเป็นปัญหาที่เราอาจจะต้องดูแลหรือใส่ใจตัวเองให้มากๆหน่อยนะคะ แต่ว่านะคะไพ่ที่ออกมามันก็เป็นไพ่ที่สดใสแหละฉันก็ถือว่าเป็นเดือนที่น่าจะเกิดโอกาสกับคนที่เกิดราศีมังกรนะไพ่ยิปซีก็บอกเดินหน้าต่อไปเลยอย่าไปกลัวนะคะ อะไรที่เกิดขึ้นนะถือว่า จะดีกว่าเก่าแหละนะคะ สิ่งใหม่ๆน่ะ วันที่เป็นวันที่ดีนะ วันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ก็คือวันอาทิตย์ค่ะ วันอังคาร วันศุกร์ และก็วันเสาร์นะคะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือวันพฤหัสบดี วันพุธ และก็วันจันทร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำสอดคล้องกันหรือเปล่านะคะ ไพ่แสงสุขก็บอกว่าการทำงานนี้ยังต้องระวังอยู่นะ จะเป็นเดือนที่นะคะ ต้องมีเรื่องของการไปเจรจานะคะ หรือรอในเรื่องของสัญญาหรือข้อตกลงบางอย่าง หรือต้องตรวจสอบในเรื่องของรายละเอียดนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับงานหรือเอกสารให้ดี หรือแม้แต่คนที่เป็นธุรกิจค้าขายนี่นะคะ เรื่องของการพูดคุยเรื่องของการทำการค้าขายเนี่ยนะคะ ก็อาจจะต้องแบบใจเย็นๆนิดนึงนะคะ มองว่ายังมีเรื่องให้ต้องแก้ไขหรือว่าสัญญาข้อตกลงที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่แสงสุขก็บอกว่าเนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่าย คือบางคนกำลังจะคลอดลูกอ่ะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องสงสุขภาพบ้าง แต่ถือว่านะคะ ปัญหาด้านการเงินของคนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยจะยังสามารถแก้ไขปัญหาไปได้นะคะ แล้วก็ยังสามารถมีเรื่องของโอกาสในเรื่องของการสร้างรายได้ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วย ขึ้นอยู่กับคนที่เกิดราศีมังกรเองถ้าเราต้องการที่จะหาในเรื่องของกำไรเราสามารถหาได้เต็มที่ แล้วถ้าเราไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของความเสี่ยงด้านการเงิน เราก็จะไม่เกิดปัญหาค่าใช้จ่ายนั่นน่ะนะ ไพ่แสงสุขเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าจะหาเงินหาได้แหละ แต่ถ้านะคะไม่รอบคอบและไปยุ่งกับเรื่องของปัญหาการเงินหรือหนี้สินของคนอื่นเขาอะนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน ฉะนั้นก็ถือว่ารายได้การเงินนี่เป็นเดือนที่เกิดโอกาสนะสำหรับคนที่เกิดราศีมังกร ฉะนั้นนะอาจจะต้องแบบพยายามนะคะกอบโกยในเรื่องของโอกาสดีๆในช่วงนี้ให้มากที่สุดนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ไพ่แสงสุขนะคะ ก็อาจจะบอกว่าคนโสดมีคนเข้ามานะ แอบรักแอบชอบนะคะ แต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยังต้องระวังนะคะ เพราะว่าอาจจะไปรักคนที่มีเจ้าของแล้วนะ หรือต้องตรวจสอบด้วยว่าคนที่เข้ามานี่เขามีคู่มีครอบครัวหรือยังนะคะ ยังเป็นความรักที่ยังต้องระมัดระวังหรือต้องใจเย็นๆไปก่อน ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาต้องไปปรับความสัมพันธ์กัน เดือนนี้จะมีคนไม่หวังดี จะเข้ามายุแยงตะแคงรั่วนะคะ หรือเข้ามานะคะ ทำให้ครอบครัวเกิดการแตกแยกนะคะ อันนี้ก็ให้ไปรอบคอบอย่า พยายามแบบอารมณ์ร้อนน่ะกับผู้ครองคนรักแล้วฟังหูไว้หูด้วยนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของมือที่สามด้วยนะคะ ฉะนั้นก็ต้องไปปรับกันให้มากหน่อย ส่วนเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะ เดือนนี้ต้องระวังเรื่องของการบาดเจ็บนะคะ จากของมีคม หรืออาจจะมีเรื่องของการผ่าตัดเกิดขึ้น แล้วก็บางคนมีปัญหาด้านสายตานะคะ อาจจะเป็นวุ้นในตาเสื่อม จอประสาทตาเสื่อม หรือแม้แต่ตาบอดสีนะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีมังกร เดือนนี้ยังไงก็เป็นเดือนที่ดีนะคะ อะไรที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่าไปกังวลใจนะ เพราะทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลง ไปสู่สถานการณ์ที่ดีมากขึ้น เสมือนคนเกิดใหม่นะ ได้ใช้ชีวิตใหม่ แล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่กับทุกเรื่องด้วยนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ